เลขอะไร
วันนั้นที่ไม่อยู่
เฮ้ยเงียบดิมานี่หน่อยมานี่หน่อย
โชว์แม่งไปไหนไม่รู้ไม่ยอมเข้าเมือง
เบลไปคุยตรงอื่นก่อนได้ไหมครับ
อันนี้ขอถามนิดนึงครับสภา มันนับของอาทิตย์แรกที่ตีกันปะ
อันนี้ต้องคุยกับน้าไหมครับ
tier หนึ่งอ่ะพี่ปล่อยฟรีเลยคือเราโตเรายืนกันได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราถ้าให้พูดตรงๆ เราควรจะมีวิธีคุยกันเอง เราความจริงเราควรจะคุยกันเองโอเค เราให้พี่ไก่เกลี่ยพี่ไก่เกลี่ยให้ แล้วตะกี้พี่ก็บอกไปแล้วว่า เราจะเริ่มตั้งแต่ตี 2เป็นต้นไปที่พี่จะประเมิน แต่ยกเว้นนะสุดท้ายแล้วเราก็ต้องคุยกันเองอยู่ดี เพราะพี่เป็นคนกลาง พี่ไม่ได้มานั่งตัดสินใคร ถูกใครผิด พี่แค่ช่วยให้พวกเราคุยกันได้ คุยกันให้ลงตัว เราเข้าใจใช่ไหม เพราะอีกอย่างหนึ่งตู้ พี่ก็ต้องพูดกับเราตรงๆด้วย เราก็เด็กมีอนาคต เราเก่ง เราเก่ง เราเก่งจริง แต่เราก็ต้องรับผิดชอบ เราต้องรับผิดชอบสิ่งที่เรากระทำลงไว้ด้วย ไม่มีเรื่องไหนที่จบโดยที่มันมีขอบเขตอยู่ในตัวหรอกตู้ ความรับผิดชอบคนนะมันโตมากกว่านั้น
เข้าใจครับนะ แต่รอบนี้มันถ้าไม่นับตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้ว ผมว่าสู้ทำสัญญาตีให้ผมแก๊งแตกไปมันไม่ดีกว่าหรอไหนๆเพื่อนผมก็พูดมาแล้วว่าตีแก๊งแตกก็ให้ผมแก๊งแตกมันก็จบเหมือนกันไง อันนี้แบบว่าไม่ได้ตัดสินด้วยอารมณ์
บางคุยได้ไหมหรือให้คุยเฉิน
มันเพราะว่ามันไม่เหลือของแล้วสุดท้ายแล้วมันก็ถ้านับตั้งแต่วันนี้มันก็แตกอยู่ดี
เอาครับแก๊งแตก
งั้นสภาโจเปลี่ยนสัญญาเลยครับตีจนกว่า NTR แก๊งแตกกันเลยครับเพราะว่าผมคิดว่าผมตัดสินใจดีแล้วนะ
คุณเราไปคุยกันก่อนไหมเราไปคุยกันก่อนไหมทั้ง NTR ทั้งดูไว้อะเพราะถ้าเกิดว่าคุณจะเอาจนหายหมด ก็ไม่ต้องเซ็นอะไรครับ
ไม่เซ็นครับ ฟังดูไว้
งั้นก็ตามนั้นก็ได้ครับนะ NTR ไม่เซ็นเหมือนกันครับ
เอาว่าไง เล่นจนแก๊งแตก
งั้นเตรียมตัวเลยแล้วกันครับ
เอาตี 2เริ่มใช่ไหมครับ
ครับผม
ตู้พี่ขอคุยด้วยหน่อยดิ
ครับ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 นะ
เออคือพี่อ่ะใหม่เลย กับที่เนี้ยเรื่องไม่ว่าจะเรื่องบัฟเรื่องอะไรก็แล้วแต่ พี่ชอบที่เองคิดนะ
เตรียมของได้แล้วครับ
แต่อย่างที่น้าเขาบอกอ่ะพี่ว่าเองแบบ
หน้าดีกว่า
เด็กอ่ะเก่งมีประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่างเลยแบบเล่นแบบเต็มที่อ่ะแต่ทีเนี้ยเมื่อกี้พี่เห็นได้ยินเองพูดถึงเรื่องโอเวอร์อ่ะที่เองไปตกลงกับไอ้ดำไว้อ่ะจำได้ใช่ไหม ที่เองพูดมาเออคือพี่อยากจะบอกงี้ <coughs> ไอสิ่งที่เองทำอ่ะถูกต้องทุกอย่างเลยเว้ยเพียงแต่ว่าอันเนี้ยเองยังไม่ได้ตกลงกับพี่เฉินไว้
ผมไม่ได้ตกลงก็จริงแต่เขาเป็นคนพูดกับผมหน้าแลนเขียวว่า เราไม่ได้ตีเพราะเราโกรธเกลียดกันแล้วเขาบอกว่าเอาเท่าที่พวกผมไหว ถ้าพวกผมไม่ไหวก็แค่มาขอยอม แต่ผมไม่รู้ตอนนี้มันเกิดอะไรขึ้นทำไมพวกผมมาขอยอมแล้วมันไม่ให้ยอมไง
อันนี้ในมุมพี่นะเว้ยเองจะคิดยังไงก็ได้ แต่อันนี้คือในมุมพี่ก็คือการที่เขาพูดแบบนั้นอ่ะคือเขาก็อยากเล่นเต็มที่กับเราแหละเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าแต่ละคนน่ะมันก็ นิสัยใจคอมันไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนก็รับอันนี้ได้บางคนก็รับอันนี้ไม่ได้นึกภาพใช่ไหมสุดในแบบของเองอะเองอาจจะไม่ได้คิดอะไรว่าเฮ้ยพี่เขาอนุญาตเว้ยแต่ในทางเนี้ยในมุมฝั่งเนี้ยเขาอาจจะแบบไม่โอเคไงกับแบบกับการที่โดนพวกเองบัฟอย่างเงี้ยเพราะว่าทางนี้มันก็คือดูไว้มันก็ไม่ใช่โอเวอร์นึกภาพออกใช่ไหมมันเลยออกเป็นภาพแบบนั้นอย่างพี่อะคือพี่อะไม่เคยรู้จักใครหลาย ๆ คนใน NTR นะหรือบางคนเนี่ยพี่เพิ่งเจอด้วย พี่ก็โดนด่า แต่แบบพี่ก็รู้ไงว่าแบบไอ้น้องอะไรเงี้ยพี่ก็ปล่อยให้ได้ แต่บางคนน่ะมันไม่ได้คิดแบบนั้นไงเขาก็เลยแบบ
เข้าใจ
แล้วทีเนี้ยเฉินมันก็เป็นหัวหน้ามันก็รับฟังทุกคนอยู่แล้วอะแล้วทุกคนมันก็ไม่ค่อยโอเคกับสิ่งที่มันเจอแหละพี่ก็อยากให้ตู้อะมองมุมนี้ด้วย ส่วนในมุมตู้อะพี่ว่าเขาก็เข้าใจแหละเพียงแต่ว่าเขาก็โดนมาเหมือนกันต่างคนต่างโดนอะสุดท้ายแล้วอะคือคำพูดมันเป็นนายเราอะคือมองในอีกมุมนึงถ้าเกิดเองชนะขึ้นมาแล้วแบบถ้าเองแบบมีนิสัยแบบอย่างเงี้ยเหมือนกันนะเองก็อาจจะไม่ยอม แต่ถ้าเกิดเองนิสัยแบบนี้อีกแบบนึงแบบที่เองกำลังเป็นอยู่เองก็อาจจะยอมให้มันไม่เหมือนกันไง นี่พี่แค่อยากแชร์มุมมองพี่เฉย
แต่ผมแค่แบบว่าแค่สงสัยไงว่าแบบว่าบางทีอะคำพูดมันก็ควรเป็นคำพูดไงเพราะว่าเราก็ไม่ใช่แบบแก๊งตอกต่อยแล้วอะเราก็ tier หนึ่งหมดแล้วอะคือคำพูดมันก็ควรเป็นคำพูดนิดนึงไง
ๆที่มึงพูดอะกูเข้าใจมุมมึงเลย กูมองทุกมุมเว้ยกูเข้าใจเลย
ไม่เฉินปะนี่ไง
สุดท้ายแล้วเฉินมันปล่อยให้แก๊งตัดสินใจไงมันไม่ได้ตัดสินใจเองอะถ้ามันตัดสินใจเองมันอาจจะจบดีก็ได้นึกภาพออกปะ
เข้าใจครับ
เออประมาณอย่างนั้น ประเด็นของคนชื่อบิลลี่เนี่ยมันแค่เด่นชัดเขาเลยยกตัวอย่างมาพูดเฉยๆแต่สุดท้ายแล้วมันมีหลายเรื่องไงที่ทางนี้รับมาแต่ถ้าสมมุติถ้าเกิดแบบว่าเป็นทางดูไว้ขอยอมอย่างเงี้ยเฮ้ยตู้แบบพี่ยอมว่ะไม่ไหวแล้วตู้แบบไม่โอเค พี่ก็ต้องรับเหมือนกัน
ครับนะ
เออประมาณนั้น โอเค เจอกันใน fight
เจอกันครับ
ครับผม
ขอบคุณมากครับ
แต่แดงไอแดงไม่ได้เก่งเลยนะแค่นั้นแหละ
อ่ะเดี๋ยวก็ลู่
ดี
เรือไอโจมึงใส่ร้อยเลยนะ
9 นาที
โอเคใส่ร้อยเลยนะ
เยี่ยหมา
ไอ้ว่าแซมไอ้ศพนั้น
ร้อยไม่ใช่ toxic ใช่ไหมครับพี่
ไม่ว่ะพี่เหลือ 10
เข้าใจถูกไหมครับพี่
นาที
คำพูดเขาน่าจะหมายถึงที่เฉินบอกว่าไม่ไหว ก็มาบอกจะจบให้
บอกเขาไปเยอะด้วย
อันนี้มันมองได้สองมุมเว้ยคือ อันสำหรับผมเลยนะ อันเนี้ยคือถ้ามองในมุมคำพูดเลยคือเฉินผิดคำพูด แต่ถ้าเราเอาหัวอกคนที่เป็นหัวหน้าแก๊งที่น้องๆ หรือเพื่อนๆร่วมในแก๊งอีก 39 คนกับพวกนั้นอ่ะ คุณจะยอมเสียศักดิ์ศรีคำพูดของคุณคำนั้นอ่ะ กับรักษาความรู้สึกคนในแก๊งอีก 39 คนอ่ะ คุณจะเอาอันไหนอ่ะ คุณคิดดูถ้าจบง่ายไอคนที่โดนใบแดงไปไอแวน ไอหลอรู้สึกยังไง และอีก 37 คนจะรู้สึกยังไงแบบโหพี่มันต้องมองมุมนี้ด้วย มันมี 2 มุมให้มองครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องเลือกที่จะมอง ส่วนคุณจะมองฝั่งไหนก็แล้วแต่สุดท้ายแล้วคนที่ตัดสินคือคนที่เล่นอยู่ในนี้ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องเคารพสิทธิ์ในการตัดสินใจของคนที่ถือความได้เปรียบอยู่แค่นั้นเลย
เฮียขยับแว่นเลยแบบ
เรียบก่อนแปะคนขับ
อันนี้คือถึงแล้วนะออกไปปุ๊บกดได้เลย
อูรถครบสี่
ออกปุ๊บซัดได้เลยนะ
ใครคนว่าออยซู
อะไรนะกูเบาเสียงพอดี
รบครบ
คำพูดไม่ได้อยู่แล้ว
พูด
ไอ้เปรมไอ้แต่แก๊งเรามีคนชื่อบอยด้วยเหรอ
น่าจะบอยเฟรมหรือเปล่า
ซีกูเลยไอ้บอยไอ้บอยซีกูเลย
ไอ้เหี้ยมึงเคารพกูจริงป่าวะไอ้เหี้ยพวกมึงเนี่ย ในเนี้ยกูให้แต่ถ้ามึงเอะข้างนอกปากบวมในสัตว์
ไม่เอาใจเย็น
เหี้ยกูจะตบเรื่องเท้าดีออด้วยสัตว์ให้เกียรติหน่อยเหี้ย
ไปทางรวยซะแล้ว
อ๋อโทษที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 ไอ้เหี้ยเหนียวไอ้เหี้ยเหนียวนี่ถ้าใครได้อะห่อนะแล้วก็บัฟตอนแม่งเป็นศพนะเว้ยบัฟเยอะๆมันเนี่ยมันด่ากูใน message เพียบเลยไอ้เหี้ยเหนียวอะ แม่งพิมพ์สาใส่กูว่าไอ้เหี้ยบอยอะใน message ด่าไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย
ของจริงว่ะ
ต้องรักพี่ไม่ใช่เหรอเหนียว
มันกดสตีโดนเด็กกว่าเหี้ยเด็กเหี้ยมันบอกว่าผมขออะไรพี่แค่ในนี้ผมขอที่เดียวมันเก็บกดอะ
มันถามว่าไอ้บอยอยู่ไหนอยากโดนไอ้บอยอุ้มอย่างเงี้ย
ใช่หอนพูดด้วยเหรอ
ใช่พี่
กูขอให้มันออกก่อนตอนเนี้ย
มึงว่ามันสุดปะ
นั่นน่ะมันยังใส่กระสุนอยู่เลยนะ
มึงว่ามันสุดปะรอบเนี้ยมันรู้แล้วว่ามันสู้จนแก๊งแตกอะ
ไม่จะเลือนเต็มระบบอ่ะ
มันยังยืนใส่กระสุนอยู่เลย
มันเอาเมื่อกี้มันเอามา40คนเลยนี่มันเปลี่ยนคนเข้าแล้วเออเนี่ยไฟเนี้ยมี2อย่างเลยไฟนี้คือหนึ่งเลยคือเงียบกิ๊บเลยกับอีกอย่างหนึ่งคือสุดจัดเลยมึงคอยดูเลย
ขอดูหน่อยว่าขอดูหน่อยว่า
ก่อนมองตากันเดี๋ยวก็ท้อง
มันออกก่อนมันออกก่อนแล้ว รอคันท้ายมันออกอ่ะ
ตัวท้าย
สวัสดีครับพี่
สี่ตัวเปิดอยู่เลย
มีห้อยท้ายคันหนึ่งอะแท็กอะ แท็กห้อยคันหนึ่ง
เอาแม่งดิ เราพร้อมอยู่แล้ว
ระวังอย่าแยกไปนะพี่ระวัง
อย่าลืมดูเพื่อนด้วย
ดูเพื่อนด้วย
ดูพุ่มด้วยนะว่าพุ่มไหนเพื่อนอยู่
ดูพุ่มด้วย
เช็คตามพุ่มด้วยนะ
บ้าถือว่าคิม บ้าจัด
ไม่ดิ
บนรถ กูล่วงนะกูล่วง
ได้พี่ไม่เป็นไร รอได้
พูดไม่ได้มึงอยากขยับ
ไป
กลับไปกลับไป
ขับมาเลยรถ
ไปกลับไปกลับไป
นี่ก่อน มาแล้ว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 
ได้18ได้18ได้18
18มันล่วง
ดันไปดิดันไปดิ
ล่วง
บ้า
สัตว์ไม่เหี้ย มึงอะบ้าไอ้สัตว์
ไอ้ขวามือเสร็จแล้วโดนขวามือเสร็จแล้วโดนขวามือช่วยเพื่อนหน่อย
ตายตายตาย
ไปชูเบงกูชูเบงกูชูเบงกูชูเบง
ตาย
เหี้ยนี่จะฆ่ากูไอ้สัตว์เหี้ยมึงมาเปล่าไอ้สัตว์พวกอยู่บ้านเลย
ชกชก
เดี๋ยวบอกไว้
ไป
หน้าน้องอิน
ไปชุบดิเฮ้ยอีกเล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 ยอีกกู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 หน่อยอีกกูหน่อย
ยิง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 
กูหน่อย
สวัสดีครับน้องเบิร์ด
ตัดให้พี่เบิร์ดถอยมา
ไปเล่นก็กลับไปเล่นเพื่อนสบาย
ไอปี
ปะเนี่ย ตายปะ
เฮียนี่โง่ confirm มึงเชื่อกูดิโง่ไปเลยเล่นเลย
ไอ้เหี้ยคนสักยังโง่อยู่เลยไอ้เหี้ยวิ่งไปไอ้เหี้ย
ตายตายปะ
กูหน่อย
ไปข้างหลัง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 มันหนีไปชุบข้างหลัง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  สวย
สวยพี่
แตก ไอ้เหี้ยนี่แก๊งแตกเหี้ยสั่งไอ้เหี้ยนี่แก๊งแตก
ไปมารวมมารวมฟังมารวมเอารถอ่ะไปจอดที่ศพที่จะเอาเข้าใจเปล่า ไม่ต้องอุ้มมาไม่ต้องอุ้มศพมาเอา
พี่เบิร์ดเร็ว
กลัวพร้อมแล้ว รถมึงจอดไหนรถมึงจอดไหน
นี่ไงพี่ไม่เห็นเหรอ
อ๋อไอ้เหี้ยพี่เห็น
พี่ไม่เห็นจริงดิ
ขึ้นรถขึ้น
อันนี้เอาจากหอมา
เจมอยู่วะ
โก้
เออไอ้เหี้ยเหนียวไปไหนเออไอ้เหี้ยเหนียวไปไหนวะไอ้สัตว์
รอดคนนี้เขารอดตลอดที่ไม่รู้หรอ
ใช่เหรอ
ตัวดีเลยตัวขับออกเลยเหี้ยบีเอ็มเสียดำอ่ะ
ห่อเลยปะ
ก่อนเลย นะ
เออ
ผมไปละเจอกัน
เจอกัน โหน้ำมัน กูเจอตำรวจปะเนี่ยไอ้เหี้ยขับมาทางนี้กู เราน่าจะอุ้ม ประมาณ30เคส สวย วนมาเจอตำรวจพอดี สองคัน อ้าวไปละ <laughs> ศพแรกใน whatcity อะครับน้อง ลืมลืมอะลืมลืมอะ ครบละทุกอย่าง ตีห่ออุ้ม เข้าตู้ครบ เช็คอินครบ อัน นี้ว่านาเขาแอบปะ ว่านาเขาแอบปะวะจังหวะเนี้ย รวมเคนนี่คือที่ไหนอ๋อ เฮ้ย
ไปเคนพี่
ไอ้ก๊อตอะไอ้ก๊อตอะ
เนี่ยพี่ข้างหลังอะ
เพื่อนเราโดนอุ้มพี่ ใครโดนอุ้มเหรอพี่เพื่อนเราอะ
มีด้วย
จะเอาทรมานหรือว่ามันจะเอาจบเลยอะ
พี่หลงพิมพ์ไว้ไม่ใช่เหรอว่าน่าจะเป็นพอร์ตอุ้มไป
ไอ้ที่ร่มโทรมาบอกพี่อะแต่น่าจะคนสองคนมั้งไม่น่าเยอะแต่ตรงนี้มันเรามีได้ไม่รู้จะไปตามไหนเว้ย
น่าจะตรงกลางนี่เลยปะ
ไอ้มีบอกตรงที่แรกเก็บแฟมเลย
ก็เนี่ยตรงกลางเนี่ยที่แรก
พี่ถือปืนนะ
อันนี้เราอุ้มมาเอาหายเลยเหรอ
ไม่พี่จะดึงคนต่างแผน
ก็คือเอาให้เจอไอ้ตู้เหรอ
ใช่
แล้วถ้าไม่เจอ
แต่ถ้าออกมาฆ่าหมดพี่ฆ่าให้ตลบก่อน
อีกกี่นาทีออก
เนี่ยควรจะออกได้แล้วพี่ประมาณนี้
โอเค
7ไม่เกิน17
ถ้ามันมาเด้งจุดนี้10คนนะ
ฮะ
เราไหวอะเราไหว
เรามีบูแดงพี่อย่าไปกลัว ก็เนี่ยอยู่บนนี้แหละแล้วพี่เดี๋ยวผมถือโทรศัพท์พี่ก็ยิงไปไม่ให้มันขึ้นมา แต่ที่อื่นเขาเริ่มออกกันแล้วนะเว้ยพี่ของเรายังไม่ออกมาวะ
มันอาจจะไม่มาตรงนี้ไง
ผมว่าน่าจะไม่สุ่มจุดนี้น่าจะไปออกจุดอื่นไปเถอะ เนี่ยน่าจะหมดแล้วใช่ไป ขึ้นรถ
น่าจะลงแล้วป่ะน่ะ น่าจะลงป่ะมายืนขอบแล้วอ่ะ
เฮ้ยไป
อันนั้นหมอหรือพวกเรา
ใช่เหรอหมอไปดู เพื่อนโดดแล้วเพื่อนโดดแล้วเพื่อนโดดแล้วไปช่วยชุบไหม
ปลดหน่อยปลดหน่อยปลดหน่อยปลดผมหน่อยคนนึงขึ้นมา
โอ้ยนี่อะไรวะเนี่ย
มันเขาจะเอาโอ้ย โอ้ย
ใครมีที่ปลดอ่ะใครมีที่ปลดปลด
โอ้มาอย่างเยอะ
ปลดแล้วไม่ติดอ่ะ
มันขึ้นนีออนชิปมันขึ้นนีออน
สวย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  สวยสวยปลดแล้วปลดแล้ว
ลงไปเอาเลยลงไปเอา
โดนแล้ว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 
ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
พี่ขึ้นมาขึ้นมา
รับรับรับ เฮ้ยผมปลดเอง
นี่มานี่มา
โอ้อย่างเยอะ
ติดกัน
เหลือหนึ่งโต
โอเค
เหเลยเหเลยยิงดิยิงยิง
โอเลี้ยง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 
ล็อกพลิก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 
มึงกูปลดแล้วกูชาแล้วกูปลดแล้วกูปลดแล้วตำรวจหมดเฮ้ยตำรวจไม่เยอะนะเนี่ย
ตำรวจน้อยมากเลยครับพี่
พอๆกันไหนมากพอๆกันอ่ะ
ไอแซมไม่รับ
พอกัน
เอาเลยปะล่ะ
วันนี้มาเดี๋ยวให้เอาของจากพี่แบ่งไปก็ได้
ตัดสินใจเว้ยไอ้เหี้ยเข้าก็เข้าด้วยกัน
เออเล่นเลย
อุ้มก็อุ้มด้วยกันไอ้เหี้ย
แรกก็แรกสนุกสนุกกูเหี้ยเลยของทำมาเล่นเหี้ยคนนี้ไปโดนได้ไงเราออกมาจากเคนเหลืองคนนี้บอกออกไม่ทัน
ก็กูถามแล้วว่าหมดยังพวกมึงที่อยู่
มันขับออกมันขับออกเหมือนมันขับมาเช็คแล้วมันน้อยกว่ามันขับออกไปพี่มันจะขับออกนะ
เฮ้ยไปปะ
มันจะขับออก
เอาดิมันเข้าตู้4 คนอ่ะจะเท่าไหร่กับเชียววะ
ตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้วตัวนี้มาแล้วขอตัวนี้ก่อนตัวนี้มาแล้ว
ตัวนี้ตัวนี้อยู่ไหน
ข้างหลังหลังพี่ข้างหลัง
ตัวนี้แบ่งของจากพี่เต๋า
ไอเจมีรถไปเจมา
ผมไม่เหลืออะไรเลยนะพี่
เฮ้ยเร็ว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 
นี่พี่เซขึ้นมาพี่เซ
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้วเร่งหน่อยเร่งหน่อย
เพื่อนจะโดนมันนั่น
รอข่าวจากนีออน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 
ไม่ชอบคือมันซื้อเวลาเราอ่ะเพื่อเหมือนกับว่าเพื่อน
รอจนกว่าเจมกลับมาได้ป่ะ
มันน่าถามว่าน่าชนไหมน่าชนสนามกูมันน่าชนนะน่าชนมากเลยเออชนดีกว่า ก็วัดใจชนดีกว่ามา
พี่ผมไม่มีถุงนะ
พี่มีเดี๋ยวพี่ตัวนี้
เดี๋ยวค่อยหาก็ได้ถุงอ่ะ
มาแบบก็ชนเลยดีกว่า
อยู่ในตู้ปลา3 คน
เดี๋ยวนะพี่ถ้าผมลงพี่ก็สลับมาคน
เออ ไม่มี อ้าวมีไอสัตว์ ประมาณ 10-20 คนนะ นับตรงนี้ เห็นคร่าวๆมันน่าจะอยู่30อยู่แล้วล่ะ แล้วเดี๋ยวกูมาขับยางแตกเบรกแตกอีก
ไม่เป็นไรพี่ผมแดงไม่เป็นเฉพาะรถร้าน
อ๋อเหรอโอเค
เหมือนอารมณ์ประมาณว่ามันเป็นรถมอสอะพี่พวกผมแดงรถน้ำมันผมว่าแล้วมันน่ารอเพื่อนออกอะ
ออกไหนออกโดมนะ
ออกจากคุกคุกเอ๋อ
อ๋อแล้วมันก็นั่งมันก็รออย่างนี้ได้เรื่อยๆเหรอ
มันก็รอได้อะพี่
เนี่ยช่างยังไล่ซ่อมรถให้อยู่เลย
ไฟนี้โคตรสำคัญนะตำรวจน้อยด้วย
ถ้าได้ก็30อะ
ตาเนี่ยวัน35 3 35 37
มันมีพวกติดตู้อีกไหมเหรอ
เออว่ะ แม่งพอๆกับเราอ่ะพี่เชื่อผมดิ
ไปไหนอ่ะ
เรียกน้ำคนดิ ได้นะมันเล่นมันก็เล่นรอเพื่อนมันอย่างนั้นรอไม่เยอะก็ไม่เล่นแล้วก็ไม่เล่นก็ได้นะ
ไฟตรงนี้เหรอ
ลงมา
เลยกูจะบอกว่าต้องไฟแล้วใครจะพักเลยดีกว่า
ไม่เอางี้พี่ถ้าจะพี่ฟังผม
ถ้าจะพักก็พักกันหมดดีกว่า
ไปต้องไปถ้าจะพักไปเลยหายตัว
ใช่ต้องไปเลย
ไปเลย
อันนี้บอกก่อนนะต้องห้ามให้มันเห็นนะเพราะว่ามันต้องครึ่งชั่วโมง
ถ้ามันอยู่
เชื่อผมเบอร์พี่ขับไปแลนน้ำเงินตอนนี้
เลย
มารอเพื่อนดีกว่า
ไป ไปก่อนไปก่อนไป
ใครหลุดก็ตามนั้น
ไปเลยไปเลย
ขอให้แบมโชคดี
พักแล้วเว้ย
เหี้ยพอไปเลยปุ๊บมันไม่เอาพี่หลงกูเลยสัตว์
ไม่รีบอ่ะไม่รีบอ่ะพี่คุณอ่ะ
ไอ้สันทางนี้สันทำไม่นี่
เออไม่เอาตรงนั้นมันดัก
เจอกันข้างบนแค่นั้นแหละ